มีนาคมพุทธศักราช 2495
25 มีนาคม
ที่บ้านหนองขาม ตำบลโนนสะอาด อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรของคุณพ่อบุญจันทร์ คุณแม่บัวลีพรประภา มีพี่น้องร่วมสายโลหิตทั้งหมด 7 คนค่ะ คุณพ่อก้อนทองเป็นบุตรคนที่ 3 คุณพ่อก้อนทองเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียน บ้านยางตลาด อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการย้ายถิ่นฐาน ปี 2502 ครอบครัวของคุณพ่อก้อนทองพรประภา อพยพถิ่นฐานไปอยู่ที่อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ไปประกอบอาชีพค้าขายรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร ปี 2509 อพยพถิ่นฐานต่อมาอยู่ที่บ้านหนองแวงหมู่ 1 ตำบลหนองแวง อำเภอหนองบัวแดง จวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต คุณพ่อก้อนทองหลังจากที่ เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 แล้วก็ย้ายถิ่นฐานตามผู้ปกครองมา เมื่อปี 2524 นะคะ คุณพ่อก้อนทอง เปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะที่บ้านหนองแวง ปี 2530 ได้รับคัดเลือกนะคะจากกำนันตำบลหนองแวงในสมัยคุณพ่อ สร้อยหนูตอได้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยกำนัน สมัยนั้นมีตำแหน่งผู้ช่วยกำนันตำบลหนองแวงด้วยนะคะ ปี 2535 คุณพ่อก้อนทองได้มีโอกาสเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศคือประเทศสิงคโปร์แต่ไม่ประสบผลสำเร็จจึงเดินทางกลับมาบ้าน ชีวิตสมรส คุณพ่อก้อนทองพรประภา สมรสกับคุณแม่ดวงจันทร์สกุลเดิมตติจันทร์มีบุตรธิดาทั้งหมด 3 คนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นายยอดเพชรพรประภา อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงหมู่ 1 ตำบลหนองแวง สมรสกับนางประมวลชัยสงฆ์ มีบุตร 3 คนค่ะ มีครอบครัวอยู่กับ คุณพ่อก้อนทอง 2. นางสาวสุวิมลพรประภา สมรสกับนายโยอาสานอก ประกอบธุรกิจส่วนตัวที่ประเทศเดนมาร์ก ครอบครัวไม่สามารถเดินทางกลับมาร่วมพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อได้ เนื่องจากภาวะ โรคติดต่อ โควิด -19 และ 3 นางสาวเพ็ญพิมลพรประภา สมรสแล้วค่ะ มีบุตร 1 คนประกอบอาชีพธุรกิจ ส่วนตัวที่ประเทศเดนมาร์ก และไม่สามารถเดินทางกลับมาในเวลาเดียวกันนี้ได้ เมื่อครั้งอดีต คุณพ่อก้อนทองพรประภานะคะได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดชิโนรสวิทยาราม 1 พรรษา เข้ารับราชการทหารกองประจำการสังกัดกองทัพอากาศกองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา 2 ปี ด้วยความที่ คุณพ่อก้อนทองเป็นผู้มีอุปนิสัยโอบอ้อมอารีน้ำใจดีงามเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่อีกท่านหนึ่งสร้างตำนานให้กับลูกหลานได้เห็นชัดว่าเพื่อลูกแล้วคุณพ่อก้อนทอง ยอมทำทุกอย่าง เพื่อลูกเมื่อครั้งสมัยที่คุณพ่อยังลำบากคุณพ่อ อบรมเลี้ยงดูบุตรธิดาทั้งสามของท่านให้เป็นคนดีเป็นผู้ที่มีใจสู้และใฝ่เรียนนะคะมุ่งมั่นให้ส่งลูกเรียน ประวัติการเจ็บป่วย ปี 2540 คุณพ่อก้อนทองพรประภาได้รับอุบัติเหตุนะคะขี่รถจักรยานล้มเป็นเหตุให้คุณพ่อก้อนทองป่วยเป็นอัมพฤกษ์ในเวลาต่อมาพูดไม่ชัดนะคะเดินไม่สะดวกลูกๆและภรรยาในตอนนั้นได้นำพาคุณพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลชัยภูมิโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับการรักษาควบคู่ไปกับแพทย์แผนไทย อาการทรงตัว แพทย์ได้แนะนำให้คุณพ่อก้อนทองทำกายภาพบำบัดทั้งที่บ้านและที่โรงพยาบาลอาการของคุณพ่อดีขึ้นตามลำดับและเดินได้ในบางเวลา คุณพ่อได้ดูแลตัวเองได้ดีระดับหนึ่งแต่ปี 2555 คุณพ่อก้อนทองเกิดอาการหกล้มเนื่องจากว่าเดินไม่สู้จะแข็งแรงนัก หกล้มอยู่ในห้องนอนของคุณพ่อเอง เป็นเหตุให้กระดูกสะโพกแตกลูกๆจึงนำคุณพ่อก้อนทองเข้ารับรักษาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับ รักษาทางแพทย์ทางเลือกเมื่ออาการดีขึ้นจากการรักษาคุณแม่ดวงจันทร์ซึ่งในขณะนั้นได้ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศคือประเทศเดนมาร์กก็ได้สั่งให้ลูกๆนะคะซื้อรถวีลแชร์ให้กับคุณพ่อนั่งเพื่อความสะดวกในการที่จะเคลื่อนตัวเองนะคะไปในที่ต่างๆและ ให้ทำกายภาพบำบัดช่วยอีกแรงหนึ่งอาการของคุณพ่อก็ทรงตัวเรื่อยมาโดยมีบุตรชาย คือนายยอดเพชรพรประภาบุตรสะใภ้และหลานได้ช่วยกันดูแลคุณพ่อ ตอน 561 ครอบครัวของนายยอดเพชรพรประภา ได้เดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะโดยไปทำงานเพื่อส่งให้ลูกๆของคุณพ่อยอดเพชรพรประภาได้เรียนหนังสือครอบครัวจึงได้เดินทางไปด้วยทั้งหมด จึงได้มีให้นางกิ่งแก้วโพระเดานะคะครอบครัวของนางกิ่งแก้วโพระเดารับดูแลนะคะกิ่งแก้วโพระเดาเป็นหลานสาวของคุณพ่อก้อนทองพรประภาได้รับการดูแลนะคะเอาใจใส่จากครอบครัวของ แม่กิ่งแก้วโพระเดา นะคะซึ่งเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อก้อนทองนะคะได้อีกแรงหนึ่ง แต่เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 คุณพ่อก้อนทองพรประภามีอาการซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัด จากคำบอกเล่าของคุณแม่กิ่งแก้วบอกว่าคุณพ่อก้อนทอง เบื่ออาหาร แขนขาอ่อนแรงลุกนั่งไม่ได้น้ำตาไหลตลอดเวลา ลูกหลาน ยอดเพชรและครอบครัวจึงรีบเดินทางกลับมานะคะดูแลคุณพ่ออีกแรงหนึ่งนะคะ ทั้งสองครอบครัว ได้ช่วยกันดูแลและ ได้รับการถามไถ่นะคะโทรศัพท์คุยกับคุณพ่อ มิถุนายน 2564 17:15 น.ทองจึงสิ้นลมหายใจด้วยอาการสงบ นำความเศร้าโศกเสียใจอาลัยรักบุตรหลานของคุณพ่ออย่างหาที่สุดมิได้ลูกของคุณพ่อได้ 69 ปี เอาลูกของคุณพ่อหันหน้าไปที่ณห้วงแห่งเวลานี้หากแม้ว่าดวงวิญญาณของคุณพ่อก้อนทองพรประภา สิงสถิตอยู่ณแห่งหนตำบลใดแม้จะทราบด้วยญาณวิถีใดๆก็ตามขอจงได้โปรดมารับรู้ไว้ด้วยเถิดว่า บุตรธิดาของคุณพ่อ ญาติมิตร ประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนับถือทุกท่านได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยและช่วยกันจัดงานฌาปนกิจศพให้กับคุณพ่อก้อนทองพรประภาอย่างสมเกียรติ เอาลูกพนมมือค่ะ ขอจงได้โปรดอโหสิกรรม หากแม้ว่ากุศลผลบุญใด อันเป็นคุณงามความดีที่คุณพ่อก้อนทองพรประภาได้สั่งสมไว้ในภพนี้ขอจงมาเป็นตปะเดชะเป็นพลวปัจจัยนำพาดวงวิญญาณของคุณพ่อก้อนทองพรประภาไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าโน่นเทินสาธุค่ะณโอกาสนี้ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนับถือทุกท่านได้นั่งสงบนิ่งด้วยอาการสำรวม เป็นระยะเวลาสักครู่หนึ่งค่ะ